ว่ากันว่ารูปถ่ายหรือว่าวิดีโออะไรอย่างเงี้ยมันจะออกมาตามอารมณ์เราอะ อารมณ์ณตอนนั้นที่ถ่ายมันจริงหรือเปล่านะ คลิปนี้นะคะสำลีก็จะพาเพื่อนๆมาทำลาเต้ค่ะ ด้วยเครื่องแฟร์นะคะ ทำดื่มเองที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้นะคะสำลีจะใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยสำลีก็จะใช้กาแฟนะคะ ปริมาณ 20 กรัมค่ะเพื่อนๆ เรามาตวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเลย 1 2 3 เริ่ม 6 ไม้ให้ทาย พรึบ <laughs> กระจุยกระจายค่ะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม <laughs> เมื่อสำลีตวงกาแฟได้เรียบร้อยแล้วนะคะ 20 กรัมสำลีก็จะเกลี่ยหน้ากาแฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะแทมกาแฟนะคะ เราก็จะกดลงไปตรงๆ1ครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ตัว ฟิลเตอร์นะคะ ของ Flair ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ต้มน้ำ 93 องศานะคะ แล้วก็มาลวกกระบอก shake ประมาณ 15 วินาทีนะคะ แล้วก็มาประกอบใส่ ตัวกาแฟที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เลยแบบนี้ ประกอบใส่เครื่องแฟร์ของเรานะคะ แช่แดง จากนั้นก็เตรียมน้ำนะคะ เพื่อนๆจะใส่ 80 ก็ได้นะ แต่ว่าสำลีชอบใส่ 60 นิดๆ เพราะว่าอยากจะสกัดกาแฟให้มันออกมา 40 นะคะ แล้วก็เทลงไปในกระบอก ชงนะคะ <laughs> จะวักทำไม แล้วก็ใส่ตัววัดแรงดันนะคะ แล้วก็เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็จะมากด Flair กันเลยค่ะ จับเวลานะคะ สำลีก็จะกดไปประมาณ 3 บาร์ถึง 5 บาร์ที่ 10 วินาทีนะคะ จากนั้นก็จะ กดให้มันแรงดันอยู่ที่ 9 บาร์จนเสร็จ process เลยนะคะ ตอนแรกๆที่ได้ Flair มากดจนหน้าสั่นนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่หน้าสั่นแล้ว แขนสั่นแทน ไม่ใช่ ตอนนี้ก็กดเป็นแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะได้กาแฟ Espresso แบบ คิมามาเต็มแบบนี้เลยนะ อ๋อ ลืมบอกไปว่านมที่จะใช้ทำลาเต้อะ เพื่อนๆก็เลือกได้ตามชอบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมถั่วเหลืองพิทาชิโอก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อัลมอนด์ นี่ค่ะ เราก็จะได้ Espresso แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ สำลีก็จะเตรียมน้ำแข็งแล้วก็นมถั่วเหลือง ที่อยากจะดื่มนะคะ ลงไปในแก้วแบบนี้ แล้วเราก็จะราด on top ด้วยกาแฟที่เราสกัดเมื่อกี้นะคะ
นมถั่ว ค่ะ ก็ แทนด้วย แช่แดงเสร็จเรียบร้อย
แล้วสำลีก็จะกินกาแฟกับขนมที่สำลีอยากจะกินด้วยนะคะ วันนี้สำลี <laughs> ลิ้นพันกัน <laughs> วันนี้สำลีเลือกเป็นโดนัทนะคะ สำลีโพสต์ถามในเพจนะ เพื่อนๆเขาก็แบบกินกับขนมกล้วย ขนมแครกเกอร์ อะไรแบบว่าที่เขาชอบกันนะ หลากหลายกันมาก ลองไปอ่านดูนะในเพจสำลีนะคะ เอาละ ได้เวลาละ
สำหรับคนที่แบบ ไม่กินนมวัวอร่อยมากเลยนะ เทสเหมือนขนมปังเลย <laughs> กินกับเจ้าบัดดี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ